ค่ะหลังนี้ตลาดบ้านมือสองของเราพาลูกค้ามาที่หมู่บ้านนันทิชา2นะคะหน้าหมู่บ้านจะอยู่ติดถนนบางกรวยไทรน้อยค่ะซึ่งเชื่อมต่อไปยังถนนกาญจนาภิเษกนะคะจุดสังเกตง่ายๆค่ะหมู่บ้านเขาอยู่ติดกับโกลบอลเฮาส์ค่ะอยู่ระหว่างโกลบอลเฮาส์และตลาดเอเชียโฮมนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะเขาจะอยู่ถนนเมนโครงการค่ะ ในส่วนของราคาต้องบอกว่าพิเศษมากๆค่ะลูกค้าได้บ้านถนนเมนในราคาเพียงแค่ 1,490,000 บาทนะคะมาพร้อมฟังก์ชันการใช้งาน2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถง1โรงรถนะคะและเขายังมีห้องพาเล็กๆให้เราอีก1ห้องค่ะสำหรับพื้นที่ของบ้านก็จะอยู่ที่17ตารางวาค่ะ โรงรถนะคะจอดรถในบ้านได้1คันค่ะด้านข้างทั้ง2ด้าน เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเบื้องปูให้ใหม่นะคะฝ้าทำ หลังคาเต็มพื้นที่ให้เลยค่ะ เดี๋ยว มาด้านนี้ของโรงรถค่ะลูกค้าจะเห็นนะคะเขาเตรียมจุดไว้ให้เราติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำค่ะมีทั้งจุดไฟจุดน้ำเรียบร้อยแล้วประตูทางเข้าบ้านค่ะประตูกระจกบานกว้างๆเลยนะคะเป็นกระจกสีเขียวตัดแสงค่ะ เข้ามาภายในก็จะพบกับห้องโถงกว้างๆเลยค่ะต้องบอกว่ากว้างมากจริงๆค่ะ ปูกระเบื้องให้ใหม่ค่ะ เป็นกระเบื้องแกรนิโตนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของห้องน้ำค่ะ ปูกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ในส่วนทางด้านนี้ค่ะเขาจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ ลูกค้าตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้ได้นะคะจะเป็นกาน้ำร้อนหรือว่าจะเป็นไมโครเวฟก็ได้ค่ะ และด้านหลังสุดของบ้านค่ะเป็นพื้นที่ของครัวนะคะ ด้านนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของโซนซักล้างค่ะเตรียมปลั๊กให้แล้วค่ะท่อเดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เคาน์เตอร์ด้านหลังค่ะเป็นเคาน์เตอร์ทรงตัว I นะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เขาจะมีหน้าต่างบานสไลด์เล็กๆให้เราด้วยนะคะเพิ่มความโปร่งให้กับครัวของเราค่ะ ไปชมชั้น2กันค่ะ มาดูในส่วนของห้องน้ำกันก่อนนะคะ ปูกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดค่ะ ฝักบัวใช้เป็นชุด rain shower ใหญ่ๆให้เลยค่ะ และมาที่ห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่ด้านหลังของบ้านค่ะ ให้มาอย่างโปร่งๆเลยค่ะ จะเห็นนะคะว่าพื้นที่ด้านนอกค่ะ ของบ้านหลังนี้เขาจะไม่ติดกับใครนะคะ และยังเป็นพื้นที่ว่างยังเป็นธรรมชาติอยู่ค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอนที่2ค่ะ ห้องนอนใหญ่ของบ้านค่ะ ต้องบอกว่ากว้างมากๆค่ะสำหรับห้องนี้ วางเตียง6ฟุตได้ วางโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าได้สบายๆเลยค่ะ และบ้านหลังนี้เขาพิเศษนะคะ เขามีห้องพระให้เราด้วยค่ะ จะเป็นห้องพระขนาดย่อมๆนะคะ ในส่วนของตรงนี้เขาก็จะเป็นบานประตูกว้างๆเลยนะคะ เป็นบานกระจกค่ะ เปิดออกไปจะเจอกับ terrace ค่ะ terrace ทางด้านหน้าบ้านของเรานะคะ เขาทำ slope ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำไม่ขังแน่นอนค่ะ มีรูระบายน้ำออกด้วยค่ะ ค่ะ ใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ เราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้คุณลูกค้าที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าได้บ้านในทำเลถนนเมนที่หน้าหมู่บ้านติดถนนบางกรวยไทรน้อย ใกล้ตลาดใกล้มินิมาร์ทต่างๆนะคะ ในราคาเพียง 1,490,000 บาท เราดูแลสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สวัสดีค่ะ